คุณผู้ชมครับเพื่อนครับ มาอีกหนึ่งชิ้นแล้วนะครับ วันนี้ นะครับ ส่งตรงจากต่างประเทศนะครับ ก็คือน่าจะเป็นประเทศจีนนั่นแหละนะครับ นี่ครับก็ใส่เป็นข้ามน้ำข้ามทะเลมา แต่น่าจะไม่ใช่ข้ามทะเลนะน่าจะมารถไฟนะตอนนี้จีนมีรถไฟความเร็วสูงยิงตรงผ่านลาวเข้าไทยอะไรประมาณนี้นะครับหรือจะเป็นรถบรรทุกก็แล้วแต่นะครับ แต่น่าจะ ไม่ข้ามน้ำหรอก ยกเว้นสะพาน นะครับ ก็มา unpack กันเลยดีกว่านะครับ unpack กันเลย ก็ชิ้นนี้สั่งก็ประมาณ 7 วันนะครับ 7 วันหรือ 8 วันอะไรเนี่ยจำไม่ได้แล้วนะครับ มา unpack กันเลยนะครับ ขออภัยครับโอ้โดนกล้องสั่น นี่ครับ unpack ออกมาเลยนี่ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ นี่ ฉีกเลย unpack ออกมานะครับปริ้นออกมาเลยครับเป็นอย่างนี้ครับ ไม่มีตราไม่มีอะไรเลยไม่มียี่ห้อบริษัทใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ฮะ ไม่มีอะไรเลยนะครับตัวหนังสืออ๋อมีนี่อันหนึ่ง นะฮะ มีตัวหนังสือนี่อะไรเอ่ย นะครับ เป็น QR code ไม่แจ้งว่าอะไรบริษัทอะไรอ่ะมาลอง unpack ดูเลยนะครับอันนี้เป็นเครื่องมือ สำคัญชนิดหนึ่งนะครับ ลองแกะตรงนี้แหละอ่ะ ปึ๊ด กรีดเทปกาวออกแล้วนะครับกรีดเทปกาวออกก็แกะนี่เองแค่นี้เองครับกรีดเทปกาวออกก็ง้างขึ้นนี่ครับ ง้างขึ้นก็ออกมานะก็มีแค่นี้เองอยู่ในซองแดงอีกทีหนึ่งข้างในนี่ก็ไม่มีอะไรแล้วมีแค่นี้ครับ นี่ฮะมีแค่นี้เองอันนี้ก็อยู่ในซองแดง เราก็ตัดซองแดงออกมาอีกทีหนึ่งโอ้แพ็คมา3ชั้นนะครับแพ็คมา3ชั้นเลยนะฮะ แพ็คในซองแดงอีกทีหนึ่งพอในซองแดงนี่ก็จะมี เป็น infrared thermometer เครื่องวัดอุณหภูมิแบบ infrared นะครับแล้วก็ดิจิตอลด้วยตัวแสดงผลเป็นรูปแบบดิจิตอลเป็นคู่มือครับ เป็นคู่มือภาษาอังกฤษนะครับคู่มือภาษาอังกฤษแต่ผลิตในประเทศจีนโอเคอ่ะคู่มือไว้ก่อนนะครับ ตัวมันก็เป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเอาพวกแพ็กเกจนี้แอบก่อนนะครับแพ็กเกจแอบไปก่อน นะฮะ แพ็กเกจเก็บเรียบร้อยนะครับ ไว้ข้างล่างเลยนี่ฮะก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะ ตัวคัตเตอร์นี่ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับเอาเก็บออกนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ฮะ นี่ครับ 100 กว่าบาทนะครับด้านหน้าก็จะเป็นที่วัดอุณหภูมิเนี่ยเหมือนกับคล้ายๆกับมีเลนส์ด้วย คล้ายๆกับที่วัดอุณหภูมิของคนป่วยนะครับเดี๋ยวดูที่ว่า เขาจะมีแบตเตอรี่มาให้ไหมเนี่ย เปิดทางไหนอะ ทางไหนเอ่ย เปิดตรงนี้นะครับตรงนี้จะมีร่องบากนะครับนี่ฮะจะมีร่องบากแล้วก็เอานิ้วแย่เข้าไปแล้วก็งัดออก ไม่มีถ่านมาให้นะครับไม่มีถ่านมาให้เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวไปเอาถ่านมาใส่แล้วก็ทดสอบกันเลยนะครับทดสอบกันเลยแป๊บหนึ่งครับ ก็เราใส่ถ่านไปแล้วเรียบร้อยนะครับเนี่ย ไปค้นหา ถ่าน ในรีโมท เอามาทดลองยืมใช้ก่อนนะครับก็ใส่ไปแล้วก็ปิดปั๊บนะฮะแล้วก็ ลองดูนะครับ เราดูอุณหภูมิโต๊ะนะครับอุณหภูมิโต๊ะกดปั๊บ มันจะขึ้นเลย 26.2 องศาซีนะครับ ดูอุณหภูมิ น้ำอุ่นนะครับอุณหภูมิน้ำอุ่นนี่กดมาจาก ไอ้หม้อต้มน้ำนะครับกดจากหม้อกากระติกต้มน้ำ พอเนี่ยพอทิ้งไว้สักแป๊บนึงมันก็จะดับไปเองนะครับลองกดดูครับ นะครับน้ำที่กดมาจากกระติกต้มน้ำ39 องศานะครับ 39.9 นะครับนี่กดมาอุ่นๆเลยลบไปนะครับทีนี้ มีมือถืออีกเครื่องหนึ่งนี่ก็คือ Infinix Note 11s นะครับลองดูนะครับเจ้าตัวนี้ ที่บ้านใช้เนี่ยรู้สึกว่าเจ้าตัวนี้ร้อนที่สุดกับทุกๆตัวนะครับเป็นที่ความเร็วสูงด้วยเปล่าก็ไม่รู้ครับลองดูนะครับนี่ปล่อยมาให้มันขุด เหรียญเวอรัสคอยอยู่นะครับมันจะมีความร้อน มันแจ้งอยู่ที่ อุณหภูมินี้แจ้งอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย ต้องดูตะแคงดู แข่งด้านไหน ลองดูนะครับ อุณหภูมิมันจะแจ้งอยู่ที่40เท่าไหร่เอ่ย นะฮะ อุณหภูมิแจ้งอยู่ตรงนี้นะครับนี่ในตรงนี้45 องศาหรือไงเนี่ย41ไม่แน่ใจนะครับตัวมันเล็กจังเลยนะฮะ ลองดูที่ว่าจะตรงไหมนะครับเอานี่ยิงเลย39นะครับ 39.2 นะครับ 39.2 นี่ด้านหน้านะครับ ถ้าด้านบนล่ะ ด้านบนจะ41นะครับ41ใช่จริงๆนะฮะอุณหภูมิที่เขาแจ้งไว้41เนี่ยตรงเพราะว่า ด้านบนเนี่ยมันจะร้อน Infinix มันจะร้อนบริเวณนี้ ด้านหลังลองดูนะครับ ลองดูด้านหลังกด ปึ๊ด39นะครับ ด้านล่าง อันนี้ด้านล่างปึ๊ด 33ใช่ไหมฮะด้านบน ด้านบนนะครับด้านบน มันจะเป็นจุดสีแดงออกมานะครับ กดค้างไว้แล้วก็ปล่อยนะครับบน37นะครับข้างล่าง 32นะฮะ เนี่ยครับถ้าอุณหภูมิฝ่ามือเราล่ะเอาหลังมือเราหลังมือเรา32เนี่ย32ถ้าอุณหภูมิปกติทั่วไป28นี่ฮะเอาถ้วยน้ำมาอีกทีหนึ่งถ้วยน้ำอุ่นยิงด้านข้างนะครับยิงด้านข้าง ยิงด้านข้าง36นะฮะเอาวนกลับมายิงที่ infrared อีกทีหนึ่งใกล้ๆบริเวณกล้องนะครับยิงเอาบริเวณกล้องเลย41นะฮะก็โอเคนะครับ ก็โอเคนะครับเป็นอันว่า เจ้าตัว วัดอุณหภูมิ Infrared Thermometer ตรงนี้ ก็สามารถที่จะใช้ วัดอุณหภูมิทั่วๆไปได้นะครับมันตั้งแต่เท่าไหร่เนี่ย range มันตั้งแต่ลบกี่องศาลบ30องศาหรือไงนะครับลบ30องศาไปถึงตั้งกี่ร้อยองศาเนี่ย มันใช้ได้กว้างมากเลยนะครับ นะกว้างมากเลยนะเราลองซูมดูนะครับ นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ มันวัดตั้งแต่สา75 มิล อ๋อนี่คือระยะมันนะครับระยะมันส่วนอุณหภูมิเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้มีบอกไหมเนี่ย ไม่มีบอกนะครับ แต่ตอนที่สั่งซื้อนะครับมีบอกว่าตั้งแต่ติดลบ30องศาถึง นี่ไงฮะลบ50องศาถึง380องศาซีนะครับเซลเซียสนะฮะเพราะนั้นเราสามารถที่จะวัดอุณหภูมิทั่วๆไปได้กว้างขวางมากเลยนะครับ ก็โอเคครับเป็นอันว่า unpack แล้วก็สามารถทดสอบการใช้งานของเขาเรียบร้อยหลังจากที่เราไม่ใช้งานเราสักแป๊บหนึ่งจอก็จะดับเป็นการ save แบตเตอรี่นะครับเราใช้เราก็แค่กดใหม่นะครับยิงใหม่ปุ๊บ แป๊บเดียวนะครับแตะแป๊บเดียวก็ใช้ได้แล้วครับ นี่ฮะแตะแป๊บเดียวแตะปล่อยแตะปล่อยนะครับนี่ฮะโอเคนะครับ เนี่ยแค่นั้นเอง กดปล่อยเลยนะครับมันก็สามารถที่วัดอุณหภูมิได้แล้วเร็วมากเลยนะครับไม่ต้องแช่ค้างโอเคครับขอทุกท่านโชคดีมีความสุขครับขอบคุณที่มาเป็นพยานในการ unpack แล้วก็ตรวจสอบสินค้าออนไลน์ของเรานะครับเป็นเจ้า Infrared Thermometer นี่นะครับ ก็ปลอดโรคปลอดภัยครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ